พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่สามกรกฎาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณดินีโอดูน่ากอเต็งประเทศแอฟริกาใต้ ในหัวข้อเรื่องยอมรับการเปลี่ยนแปลง และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหก อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ คุณดินีโอดูน่าเป็นพยานว่า
ฤดูร้อนปีที่แล้ว ครอบครัวของดิฉันไปเที่ยวที่ชายหาด ทุกครั้งที่ไปที่ชายหาด เราใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนาน เช้าวันหนึ่ง ดิฉันกับพี่สาวตื่นแต่เช้าเพื่อชมดวงอาทิตย์ขึ้นที่ริมชายหาด แสงจากผืนน้ำ สายลมอ่อนๆ เสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง และเท้าที่ย่ำไปบนพื้นทราย เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบมาก เราใช้เวลาในการภาวนาพระคำของพระเจ้า ถ่ายรูป และคุยกัน ในขณะชื่นชมดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น มีอยู่ช่วงหนึ่ง ดิฉันยืนอยู่บนก้อนหินเพื่อถ่ายภาพดวงอาทิตย์ขึ้น ขณะที่ดิฉันกำลังจดจ่ออยู่กับดวงอาทิตย์ขึ้น คลื่นแรงก็สาดกระทบหินที่ดิฉันยืนอยู่ ทำให้ดิฉันตกใจ ในช่วงเวลาที่ไม่มั่นคงและหวาดกลัว ดิฉันก็สามารถจับภาพคลื่นที่เข้ามากระทบเลนส์กล้องโทรศัพท์ได้พอดี ผลลัพธ์ที่ได้คือภาพที่สวยงาม ดิฉันได้แขวนภาพนั้นไว้บนฝาผนังในบ้านของเรา ภาพนั้นเตือนดิฉันถึงการยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่หยุดชะงักชีวิตของเรา แม้ว่าเราจะหวาดกลัวหรือรู้สึกไม่มั่นคงกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต ในเหตุการณ์นั้นยังมีความงดงาม ด้วยความทุกข์ยากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราต้องหยุดชะงักในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นบททดสอบความเชื่อศรัทธา ความชื่นชมยินดี และสันติสุขของเราอย่างแท้จริง ขอให้เราเรียนรู้ในทุกสถานการณ์เพื่อจะอยู่กับปัจจุบัน และจับภาพช่วงเวลาเหล่านั้นที่สามารถเพิ่มความงดงามให้กับชีวิตของเราได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะมองหาความงามของพระเจ้าในการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้หยุดชะงักในแต่ละวัน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อการอยู่กับปัจจุบัน ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้รับมือกับการหยุดชะงักที่คาดไม่ถึงในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ด้วยความอดทนและพระเมตตาจากพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ